สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกทีนะครับ ก็ มาทดสอบตู้เช่นเดิมนะครับ วันนี้มาค่ำๆหน่อยนะครับ ก็ได้อัปโหลดค่อนข้างดึกเลย วันนี้มาทดสอบตู้ สามพัน วัตต์นะครับ ชุดนี้เป็นได้ทั้ง ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด นะครับ ก็ ต้องมีการปรับเปลี่ยนสายนิดนึงนะครับ ถ้าจะใช้ สี่สิบแปด ตู้นี้ผมใช้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ อยู่นะครับ ลูกค้าอยากได้ ยี่สิบสี่ แล้วก็รวมถึงไอ้เจ้าตัวตู้สลับไฟด้วยนะครับ ก็คือมี เอ ที เอส นะครับ แล้วก็ไฟแสดงสถานะนะครับ ตอนนี้มีไฟออกมาสองแหล่ง นะครับ สองแหล่งยังไงมาดูกันนะครับ แหล่งแรกเนี่ยเป็นไฟที่มาจากการไฟฟ้านะครับ ก็คือสีส้มตรงนี้ นะครับ แหล่งที่สองคือไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์ก็คือสีเขียวตรงนี้ แล้วก็ไฟแสดงสถานะนะครับ สีเขียวคือไฟจากอินเวอร์เตอร์ครับ สีส้มคือไฟจากการไฟฟ้า ตรงนี้คือสวิตช์นะครับ อันนี้คือเอ่อ เอ ซี meter นะครับ ตอนนี้ standby อยู่ ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ด วัตต์ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัว แอร์ เป็น แอร์ หกพัน บี ที ยู นะครับ แอร์เคลื่อนที่ หกพัน บี ที ยู นะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบ โหลดก็จะมีเตารีด แล้วก็ตัวเตาไฟฟ้านะครับ ตัวนี้กินเยอะหน่อย นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ชาร์จสักทีนะครับ แบต อ่า ลิเธียม ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ มือสอง นะครับ เป็นแบตชิโนโพลีที่ใช้กันเยอะเลย นะครับ ทีนี้เรามาดูข้างในตู้กันก่อน มีอะไรบ้าง เปิดตู้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ wiring สายนะครับ ตัว เอ ซี meter ผมก็จะใช้ clamp นะครับ เป็น เป็น clamp ตัวนี้วัดนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลืมเลย <laughs> นะครับ เป็นตัว ตัว clamp เอาไว้วัดนี่แหละนะครับ เป็น clamp meter นะครับ เป็นสายใส่ ซี ที นะครับ เป็น clamp ซี ที เอาไว้คล้องนะครับ ทำเยอะก็ลืม นะครับ ตัวข้างในมาดูชุดล่างก่อนเลย ชุดล่างจะมีเป็นชุดอินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวผมเสียบไฟก่อน ใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์นี่แหละ อ่า ไฟสว่างขึ้นมาแล้ว นะครับ อันนี้ก็ใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ ในโหลดที่ร้อยวัตต์นะครับ เป็นหลอดไส้ นะครับ ผ่านโคมตัวนี้ มาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด สามพัน วัตต์นะครับ อันนี้เป็นแกน inductor นะครับ อันนี้เป็นชุดบอร์ด ชุดบอร์ดอินเวอร์เตอร์ขนาด สิบสอง MOSFET นะครับ ก็มีระบบต่ำตัด มีอะไรเรียบร้อย นะครับ ก็เซตต่ำตัดไปให้เรียบร้อย ขึ้นมาอีกนิดนึงจะเป็นตัว charger นะครับ charger จะเป็นของ Power เอ็ม อาร์ นะครับ เป็น เอ็ม พี พี ที Charger นะครับ ขนาด หกสิบ แอมป์นะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง สาม ระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ สามสิบหก โวลต์ แล้วก็ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ ตามสเปคที่บอกไว้อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ตรงนี้ง่ายครับ ต่อแผงเข้ามาเลย Input เข้ามาผมทำชุดแผงไว้ให้แล้ว นะครับ พอมาถึงข้างบนชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุด เอ ที เอส นะครับ เอาไว้สลับไฟนะครับ สลับไฟ auto นะครับ อันนี้ก็เก็บสายไว้ลิงสายเหลือเหลือข้างหลังเดี๋ยวผมเก็บสายดีๆ นะครับ ชุดนี้ก็จะ ใส่มาหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Surge Protection นะครับ อันนี้จาก พี วี นะครับ จากแผงเป็น Surge Protection นะครับ ลูกค้าก็เอาไปต่อสายตรงนี้ลง ground ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Input จากแผงนะครับ ไฟจากแผงนะครับ สมมุติว่าเราจะต่อเราก็ปิดไว้ก่อนนะครับ พอต่อแบตต่ออะไร run เครื่องแล้วค่อยเปิดตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็เป็นเบรกเกอร์จากแผงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์จากไฟแบตเตอรี่นะครับ เวลาเราจะเปิดเครื่องเนี่ยให้เรา on ตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Chino timer นะครับ Chino timer เนี่ยผมเอามาไว้กันกระชากแล้วก็เอาไว้หน่วงนะครับ หน่วงเวลาก่อนที่จะอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะส่งไปหา เอ ที เอส นะครับ ก็คือให้ไฟมันพร้อมก่อนนะครับ เราถึงจะส่งไปให้ เอ ที เอส ทำงานนะครับ ถ้าสมมุติว่าอินเวอร์เตอร์ไฟไม่พร้อม หรือว่าไฟยังไม่ถึงที่ Chino timer มันจะทำงานเนี่ย มันก็จะไม่ส่งไปนะครับ มันจะมีชุดรีเลย์ในการหน่วงไว้อยู่นะครับ พอมันหน่วงเสร็จปุ๊บเนี่ย พอมันได้ที่ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด โวลต์แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะค่อยส่งไปที่ เอ ที เอส เอ ที เอส นะครับ ก็จะมี สอง ด้านก็คือมี main power กับ backup นะครับ backup ตัวนี้ก็จะมาจากการไฟฟ้านั่นเองนะครับ การไฟฟ้าก็จะต่อมาเลย ผ่าน clamp ไอผ่าน ซี ที หนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเข้าด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้คือการไฟฟ้า อันนี้ผมต่อไปแล้วนะครับ ดูนะครับ เนี่ยตรงปลั๊ก terminal ตรงนี้ ไล่สายมาสีขาวนะครับ เสียบกับปลั๊กไฟบ้านนะครับ ผมก็เอาไฟบ้านมา standby อยู่ ไฟบ้านตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด โวลต์นะครับ เริ่มตกแล้ว เมื่อกี้ยังอยู่ สองร้อยยี่สิบ อยู่เลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ใช้ไฟใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ อ่า เรามาดูระบบการทำงานครับ มาดูหน้าตู้กันครับ โอเคนะครับ อ่า ผมจะเปิดไฟหลอดนี้ไว้เลยนะครับ หรือว่ามันจะไม่สว่าง โอเค ลงประมาณนี้ ทีนี้เราจะจำลองในกรณีที่เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์เราแบตหมด หรือว่ามีปัญหาหรือว่าดับนะครับ ผมก็จะปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ให้สังเกตนะครับว่าไฟสีเขียวมันจะย้ายมาเป็นสีส้มนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ รวดเร็วมาก ไฟกระพริบนิดเดียวนะครับ แต่ว่าตอนต่อนี้ต่อเร็ว อันนี้คือตัดมาแล้ว อันนี้ในกรณีที่อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์เราไม่ทำงานนะ ก็คือแบตเตอรี่หมดนั่นเองนะครับ มันก็จะสลับมาที่ไฟการไฟฟ้านะครับ ทีนี้สมมุติว่าแบตเตอรี่เราชาร์จแล้วตื่นเช้ามาแล้วสักประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ย แบตเตอรี่เราเริ่มทำงานได้แล้ว อินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานอัตโนมัติครับ เปิดปุ๊บ ไฟมาแล้วครับฝั่งนี้ สองร้อยสิบสี่ ปุ๊บนะครับ มันจะหน่วงอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือไฟมันพร้อมแล้วแหละนะฮะ มันก็จะเปิดมาที่สถานะเขียวก็คืออินเวอร์เตอร์นั่นเอง ให้สังเกตนะครับ ผมจะปิดใหม่ สังเกตเนี่ย ไฟมันจะกระพริบนิดนึง ปึ๊บ อันนี้ในกรณีที่อินเวอร์เตอร์ดับนะ แต่ทีเนี้ยในกรณีที่อินเวอร์เตอร์มาทำงานให้ให้สังเกตที่ไฟนะครับผมเอาไฟขึ้นมา แล้วผมเปิดนะครับ ไฟแทบไม่กระพริบเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับ น้อยมากนะครับ เร็วมาก ทีนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไฟไว้แล้วกันนะครับ เราจะมาทดสอบกับตัวแอร์ก่อนเลยผมเปิดแอร์ขึ้นมา โอเค มาดูที่ เอ ซี meter ครับ เปิดมาปุ๊บทำงานเลยครับ แอร์ตัวนี้นะกินไฟสเปคอยู่ที่ อ่า หกร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ แต่นี้ผมเปิดไฟตัวนี้หลอดอยู่ผมปิดไฟหลอดนะครับ กินอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าวัตต์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าวัตต์ อันนี้คือตัวแอร์ที่มันทำงาน คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ อันนี้ความเย็นออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือโหลดใช้งานเลยนะครับ ผมถอดปลั๊กไฟออก ทีนี้ผมจะลองกับตัวเตารีด เตารีดตัวนี้นะครับ พันวัตต์นะครับ ผมจะเสียบเข้าไปดูนะว่ามันจะตัดไหม ถ้าตัดมันก็จะมาใช้เป็นไฟบ้านนะครับ ให้สังเกตที่ เอ ซี meter นะครับ ผมเสียบเข้าไปปึ๊บ กินไฟไปที่ หนึ่งจุดสี่ห้า เค ก็คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นั่นเองนะครับ ก็ยังทำงานปกตินะครับ ยังไม่ตัด ทีนี้ผมจะทำให้มันตัดครับ โดยการเปิดเตาไฟฟ้านะครับ ดูนะมันจะตัดเลย ก็คือกระแสผมอ่าแบตเตอรี่ผมจ่ายไม่พอนะครับ พอดีมันมันหมดแล้วนะครับ อ่าผมเปิดตัวนี้เข้าไป แล้วผมจะหมุนตัวกระทะขึ้นนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้แอร์อย่างเดียวเนี่ยกินไปที่ห้าร้อยนะครับ ผมเปิดเตาไฟฟ้าครับปึ๊บ เห็นไหมครับ กินไปแล้วไฟตกเลยนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ไม่พอ เห็นไหมครับ สลับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สลับไปที่ไฟบ้านนะครับ พอสักพักนึงเดี๋ยวมันจะสลับกลับมานะครับ ตอนเนี้ยทำไมมันถึงไม่สลับ มันจะหน่วงนะครับ หน่วงจนกว่าไฟมันจะมาครบ เราเปิดเข้าไปดูข้างในครับ เห็นไหมครับ ชิโนโพลีทำงาน ไม่ใช่ชิโนโพลี ชิโน timer นะครับ ชิโน timer ทำงาน หน่วงเวลาไว้ประมาณ ห้าสิบ วินาทีนะครับ มันถึงจะปล่อยไฟออกมาอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่ามันกระพริบอยู่ แล้วมันก็เข้าดาวถอยหลังอยู่นะครับ สามสิบ วิ เรามาดูกันครับ ว่ามันจะตัดกลับมาไหม ตอนนี้ run แอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยเลยว่ามันตัดไหมนะครับ แอร์จะขาดตอนไหมนะครับ มาดูครับ น่าจะใกล้แล้วให้สังเกตที่ เอ ซี meter ด้วยนะครับปึ๊บ โอเค ต่อเนื่องครับ วัตต์ไม่ตกนะครับ แอร์ก็ยังทำงานอยู่นะครับ แอร์ก็ยังทำงานอยู่กินที่ ห้าร้อย กว่าวัตต์เลยนะครับ ทำงานได้ต่อเนื่องครับ ไม่มีดับนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าไม่มีดับนะครับ อย่าง อย่างทีวี อย่างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ดับนะครับ ยิ่งแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ธรรมดานะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานนี่กินเยอะมาก กระชากค่อนข้างแรง หกพัน วี ยู ตัวนี้เนี่ยเทียบเท่ากับตัว เก้าพัน ที่ผมเปิดอยู่เลย เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ แอร์อินเวอร์เตอร์ผมกินอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยวัตต์นี่แหละ สามร้อยถึงสี่ร้อยวัตต์นี่แหละนะครับ แต่นี่มันก็ทำความเย็นอยู่ นะครับผมเปิดไฟเดี๋ยวผมถอดปลั๊กไอเตา แล้วก็มาเสียบไฟตัวนี้นะครับมันก็กินไฟเพิ่มขึ้นไปร้อยวัตต์ นะครับก็อยู่ประมาณหกร้อยกว่าวัตต์ โอเคนะครับอีกรอบนะครับอันนี้ก็เป็นตู้ชุดสลับไฟ นะครับชุดนี้เป็น สามพัน วัตต์นะครับแล้วก็บวกชุดไฟแสดงสถานะไปด้วยนะครับสลับงานการทำงานได้นะครับอย่างเช่นผมปิดไฟจากอินเวอร์เตอร์แบตหมดนะครับปิดนะครับก็สลับไป แอร์ไม่ดับ นะครับทีนี้สมมุติว่าเราชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วผมก็จะเปิดอินเวอร์เตอร์ขึ้นมา ไฟมาปุ๊บหน่วงนิดเดียวนะครับแล้วก็มาทำงานต่อ นะครับปั๊บ แอร์ไม่ดับนะครับทำงานอย่างรวดเร็วโอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับชุดนี้นะครับชุด สามพัน วัตต์ นะครับ สามพัน วัตต์แล้วก็บวกชุด เอ ที เอส หนึ่งร้อย แอมป์ตัวนี้เข้าไปนะครับก็ ชุดตู้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ชุดเพิ่มชุดนี้เข้าไปนะครับผม wiring สายแล้วก็รวมรับประกันให้ด้วยก็เพิ่มเข้าไปที่ สามพันห้าร้อย วัตต์เอ้ย สามพันห้าร้อย บาท <laughs> นะครับพูดตรงนี้เยอะไปจนหลงหลงลืมๆนะครับทั้งตู้นะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับราคาชุดนี้เลยนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับถ้าสั่ง ก็เอาไปเลย สองหมื่นสองพัน ถ้วน ถ้าแพงผ่านได้เลยนะครับอันนี้ผม รับประกันงานให้หนึ่งปีแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ตลอดเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็โทรมาได้ครับที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หก นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับมาพูดคุยมาปรึกษากัน ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ